เผ็ดมันส์บันเทิง
มาซี exclusive เลย
Exclusive เอิงเอิงชาเอิงเงยนี่วันนี้มาพูดเรื่องน้าโย่งกันหน่อย
เอ้ย น้าโย่งเชิญยิ้มของเราค่ะคือล่าสุดเนี่ยที่เป็นประเด็นขึ้นมาเลยนะ คือนายโย่งแกโพสต์
ครับ
ข้อความว่าอะไรเส
ข้อความว่า
เย่เย่ไม่ตกงานแล้ว
ไม่ตกงานแล้ว มารับจ้างเป็นลูกจ้างขายเสื้อผ้าชุดนอนผู้ใหญ่เด็กผ้าเช็ดตัวสบู่ถุงเท้าและอีกมากมายเขาให้ตั้งวันละ200 บาท
นี่ไง
น้าโย่งโพสต์อย่างนี้นี่
หลายคนก็ตกใจว่าอ้าวน้าโย่งไม่มีงานทำแล้วเหรอ
น้าโย่งเป็น
งานในวงการหายไปไหนหมดแล้วทำไมกลายมาเป็นลูกจ้างเขา
คนก็ตกใจกันยกใหญ่เลยนะครับแล้วก็แบบ
โอ้
เราก็แบบเอ๊ะผมเห็นตอนแรกก็งงนะว่ามันจะใช่เหรอน้าโย่งระดับน้าโย่งเนี่ยเป็นระ
เดี๋ยวไปให้น้าโย่งอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าตกลงแล้วตกงานจริงๆหรือเปล่าแล้วไปร้านขายเสื้อแถวไหน
เป็นลูกจ้างเขาลูกจ้างเขา เราไม่กล้าขัดไงเขาจ้างเราก็ต้องรับเป็นลูกจ้างเพราะว่ายายสมจ้างไง ยายสมถ้าเป็นแกก็จะขัดไปแล้ว <laughs> พูดเล่นพูดเล่นคืออย่างนี้ในห้างเนี่ยลูกเขาไปขายอยู่แล้วลูกเราเนี่ยไปขายอยู่ในห้างอยู่แล้วทีนี้ ห้างเขาเกิดมีการเปิดจองพื้นที่ ลูกเขาก็บอกแม่เขาบอกกับน้าสมอะ บอกกับยายสมบอกว่าแม่จะเอาอะไรไปลงไหมล่ะเขาเปิดจองพื้นที่หน้าไปลงนะ อะไรอย่างงี้ ยายสมเขาก็เอาด้วยก็ไปลงกันก็อยู่เฉยๆก็แก้เหงาไม่ใกล้บ้านด้วยอะไรอย่างงี้ต้องขอโทษด้วยที่ ถ้าหากว่ามา ทำให้ตกใจเนาะแล้วก็คนที่ตกใจผมก็ต้องขอขอบคุณถ้าเขาไม่เป็นห่วงเขาก็คงไม่ตกใจเนาะแล้วก็คนที่เข้ามาเล่นมาหัวหรือว่ามาแย่เย้ากระเซ้าหยอกกันใน Facebook ก็ขอบคุณมากนะครับให้กำลังใจก็มีอะไรก็มี เรื่องจริงก็คือวันนั้นน่ะน้าก็ไปนั่งที่ร้าน ประมาณชั่วโมงกว่านะก็นั่งอยู่เฉยๆก็ เอา <laughs> โพสต์มาจ้างรับจ้างยายสมขายเสื้อผ้า เขาให้วันละ200อะไรเงี้ยก็ดีกว่า190มาอะไรประมาณนี้ บางคนก็ยังไม่ได้อ่านให้หมดก็ตกใจอะไรอย่างนี้ก็ฝากไว้บอกด้วยว่าขอบคุณมากๆที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็บอกด้วยว่าน้าโย่งไม่ได้เป็นไรน้าโย่งสบายดีแล้วก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมโพสต์เล่นแต่มีความจริงอยู่ในนั้นคือมีร้านจริงๆ
ปลดล็อกดาวน์งานอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มกลับมาช่วยไหมตอนนี้
เริ่มกลับมาถ่ายไงเริ่มกลับมาถ่ายไม่ว่าจะเป็นรายการหรือว่าเป็นละครเงี้ยก็กลับมาถ่ายปกติก็ได้ไปทำงานครับ
ขำๆ
สรุปแล้วนะ คือจริงๆแกมีอธิบายด้วยใช่ไหมว่าเป็นร้านของตัวเองหรือไม่ได้มี
คืออาทิตย์
เหมือนที่เมื่อกี้แกบอกว่าคนอ่านไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย
คือประมาณว่าเหมือน200ก็ดีกว่าได้190เหมือนเป็นโพสต์ขำๆและยายสมเนี่ยก็เป็น
อ๋อ ไม่ได้อธิบาย
คนก็เลยตกใจไงแต่ว่า
คนก็เลยตกใจ
จริงๆคนจ้างก็คือยายสมเมียฉันเอง
คือลูกแกน่ะมีร้านอยู่แล้วนี่ไงค่าแรงดีกว่า190ยายสมเป็นคนจ้าง
อ่า
บางคนไม่รู้
เออ
ว่ายายสมเป็นใครแต่ถ้าพวกเราในวงการเราจะรู้แกจะเอ่ยถึงเมียแกบ่อยๆยายสม
ถูก อันนี้ก็คือร้านแกนั่นแหละ
พูดง่ายๆ เป็นร้านของลูก
อ๋อร้านของลูก
จริงๆลูกเขาทำอาชีพนี้คือหมายถึงว่ามีธุรกิจอันนี้อยู่แล้ว
อ่า
แล้วช่ วงโควิดเอาพูดง่ายๆ
ว่างๆอ่ะก็ไปนั่งเล่น
ไม่ได้มีรายการไหนถ่ายพ่อก็ว่างๆก็เลยชวนพ่อมาขาย
อืม อืม
พ่อก็เลยคุยกับยายสมคือคุยกับเมียว่าเอาของมาลงแล้วไปนั่งขายกัน
ครับ อ่า จริงๆก็ยังรับงานในวงการปกติยังมีงานอยู่
ตอนนี้กลับมาถ่ายงานแล้ว
นะครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
หมายถึงว่าเดี๋ยวนี้ คือบางทีคนเราเซนซิทีฟเยอะขึ้นดราม่าเยอะขึ้นหลังจากโพสต์นี้ออกไปเนี่ยมันก็มีบางคนที่แบบเฮ้ยน้าโย่งสู้ๆ
อืม
ก็คือเสร็จพอน้าโย่งบอกว่าร้านฉันเอง
อืม
เอาคนก็เอ้า ตกลงเธอไม่ได้ตกอับหรอแล้วทำไมโพสต์เหมือนตกอับ
มาโพสต์อย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยคนก็จะเอ้าเอ๊ะอ๋อไปอีก
แต่เขาก็โพสต์ขำๆอ่ะเนาะ
จริง
ครับผม
ถ้าเรามองให้มันเป็นแบบไม่ได้มีเรื่องอะไรก็ดีแล้วที่เขามีงานทำ
ถูก
ดีแล้วที่เขาไม่ได้อยู่ว่างๆ
ครับผม
ดีแล้วที่เขารู้จักปรับตัวในช่วงแบบนี้
นะครับผม
ค่ะ
ไปต่อเรื่องของพี่เขตกับคุณแนทนะครับผมตอนนี้เขามีลูกชายคนหนึ่งแล้ว
ใช่ ใช่แล้ว
ชื่อน้องดีจ้าวัยประมาณตอนนี้ก็3 ขวบได้แล้วนะครับผม
ตอนนี้ก็ 3 ขวบละ
และเขาก็อยากมีลูกอีกคนนึงตอนนี้ก็พยายามปั๊มลูกอยู่นะครับผม
ใช่อยากได้ลูกสาว เขาอยากได้ลูกสาวค่ะแล้วก็
พยายามมานานแล้วนะ
แต่ว่ายังไม่มาสักที
ใช่ครับ
จนเนี่ยหมอดูก็เลยทัก
ว่าแบบเอ้ยไปเปลี่ยนชื่อนามสกุลหน่อยแล้วจะมีลูกเลยภายใน1
เปลี่ยนชื่อ
ปี
หมายถึงเปลี่ยนชื่อคุณพ่อคุณแม่นะ
อืม
ลองเปลี่ยนชื่อดู
ครับผม
ซึ่งทั้งคู่ก็เปลี่ยนจริงๆ
ใช่เปลี่ยน
จากอะไรจากเขตฐานทัพ
จากอย่างพี่เขตเนี่ยพี่จากเขตฐานทัพเปลี่ยนเป็นเขตทริษณุนะครับผมทียานาถธนัญชาโอ้โห
อือหือ อือหือ
เออ
เอ้ย
ส่วนคุณแนทก็เปลี่ยนเป็นแนททักษยาทียานาถธนัญชาเหมือนกัน
คือชื่ออย่างเงี้ยเวลาเปลี่ยนเนี่ย
โอ้ย ชื่อไม่เท่าไหร่นามสกุลเนี่ยยาก
เวลาเปลี่ยนแพทย์ไม่แน่ใจอะว่าหมอดูที่ทักให้เปลี่ยนเนี่ย
อืม
โดยปกติแล้วนะ เปลี่ยนแล้วต้องมีคนเรียก
อืม
มันถึงจะเห็นผล
อ๋อ
คืออันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะทุกคนเพราะแพทย์เปลี่ยนชื่อ
อืม
แล้วพอเปลี่ยนปุ๊บอะ หมอดูบอกว่าเปลี่ยนแต่ไม่ใช้อะก็เท่านั้น
อ๋อ
คือจะมาเปลี่ยนเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยอย่างเช่นเปลี่ยนเฉยๆแต่เวลาที่ขึ้นหน้าจอหรือเวลาคนเอ่ยชื่อก็ยังเป็น ชื่อเดิม
อ่า
ไม่มีผลชื่อจะบังเกิดแรงและบังเกิดผลต่อเมื่อมีคนเรียกบ่อยๆ
ก็เหมือนนี่ไง
พูดชื่อบ่อยๆเช่นเวลา
เฟี้ยวฟ้าวอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
เวลาเรียกปอต้องเป็นปออนบปออนบ
อ่า
ถึงจะดีแพท
หรือแบบ
ณปภาแพท ณปภาเพราะชื่อณปภาเป็นชื่อที่เราเปลี่ยนเพื่อเสริมพลังเรา
อ๋อก็คือควร
อันนี้เราแต่ประเด็นคือพอเปลี่ยนแล้ว
อันนี้อ่านยากไง
คาคาเขต
ทาริสนุ
พัทาโอ้ แล้วสุดท้ายคนก็พี่เขตฐานทัพไง ไม่ได้ต้องให้เขาเรียกชื่อใหม่เราด้วยนะ
นะครับแต่ว่าพี่เขตบอกว่าจริงๆแล้วเปลี่ยนชื่อมา4รอบแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเปลี่ยนแม่หมอมา4คน
สี่คนสี่ชื่อ
4คน4ชื่อเขาคงอยากมีลูกจริงๆนะครับผมก็เดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าว่าตอนนี้
อ่ะ
plan เป็นยังไงแล้วพี่เขตกับพี่แนทจะปล่อยธรรมชาติต่อไปหรือว่าพึ่งวิธีทางวิทยาศาสตร์กันนะครับพี่เขตว่าไงบ้างครับ
จริงๆอ่ะอยากมีลูกผู้หญิงอีกสักคนนึงอยู่แล้วค่ะ ก็เป็น plan ที่คิดกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามาเจอโควิด มาเจออะไรสถานการณ์ต่างๆอ่ะเนาะมันก็เลย delay ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
ก็ถ้ามันพร้อมนะเราก็อยากมีผู้หญิงอีกคนนึง
moment ตอนนี้เป็น moment ทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีว่ายังไงครับ
แต่ทางพี่เขตยังยืนยันว่าจะเดินหน้าทำการบ้านแน่นอนนะ
ครับครับครับทำแน่นอนครับ coming soon ครับ ครับ
สู้เขา
สู้ ครับผม
ก็พยายามเตรียมร่างกายแหละให้พร้อมเพราะว่าเวลามีลูกเราก็อายุเยอะแล้วเนาะเราก็ต้องแบบว่าเตรียมความพร้อมพอสมควรแต่ว่าก็เตรียมไว้ก่อนแล้วก็สถานการณ์อะไรทุกอย่างแบบโอกาสเหมาะก็ว่ากัน คือจริงๆอ่ะกำลังคุยกันอยู่ว่าแบบถ้าอยากจะลูกผู้หญิงไปเลยนะ ก็วิทยาศาสตร์ไปเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ฟันธง ใช่
ขอใช้วิธีธรรมชาติก่อน
ใช่ใช่ใช่
ใช่แต่ว่าแบบสุดท้ายจริงๆก็คงจะต้องแบบวิทยาศาสตร์ช่วยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวลองดูใช่ใช่ไง
จะเริ่มแผนนี้ปีหน้าเลยไหมครับพี่หรือว่า
ถ้าครับ
<laughs> ถ้าสถานการณ์มันโอเคนะเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังแบบ
ถ้า ถ้ามันดีขึ้นมันก็โอเค
concern หลายอย่างไหนจะโควิดไหนจะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับครับ ครับ
โอ้
ก็
ตอนนี้
เป็นกำลังใจให้
ถ้าเปลี่ยนหมอดูนี่จะเปลี่ยนชื่ออีกไหมคะ โอ
นี่ลองมาหาแม่หมอแพทไหมครับ
้ คือฉันก็เปลี่ยนชื่อแต่อันเนี้ยคุณแม่เขาไปดูเขาบอกว่าชื่อเก่าไม่ดีชื่อเก่าอ่ะจะตายโหง
จริงเหรอ
ใช่
ตั้งแต่ว่าคุณเปลี่ยนตั้งแต่แรกๆคนก็เลยจำแพทณปภา
ตอนนั้นน่าจะม.4 ม.3 ม.4 มันก็เร็วแต่จริงๆ
เข้าวงการแล้วเหรอ
เข้าแล้วยังเป็นแพทสุรีพรอยู่เลย MV แท็กซี่ก็เป็นแพทสุรีพรมึง
คิดถึงฉันหน่อยเวลาที่เธอ
เอ๊ะหรือหวังเล็กๆสักอย่างหนึ่งอะ ตอนเล่น MV ให้ RS ก็ยังเป็นแพทสุรีพรอยู่เลย
อ๋อก็แล้วก็เปลี่ยนตอนม.4
ใช่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแพท ณปภาซึ่งหมอดูบอกว่าเปลี่ยนอะก็ต้องใช้ไม่ใช่ให้เขาไปขึ้นชื่อเดิมไม่ได้
อืม อืม
ให้เขาเรียกยากแต่สักพักเขาจะจำ
เอา
ล่าสุดอย่างพี่โมอะภัทรธิดา
แตงโม
ตอนแรกเป็นแตงโมนิดาคนก็ยังเหมือนเดิม
ก็เรียกภัทรธิดาแตงโมภัทรธิดา
ภัทรธิดา ก็เลยเปลี่ยนกลับใช่ไหมอันนี้เปลี่ยนกลับแล้วเนาะ
เปลี่ยนกลับแล้ว
อ๋อมันต้องดูพลังด้วยไม่ใช่เปลี่ยนแล้วก็ไม่มีคนเรียกไม่มีคนเรียกมันก็เท่านั้น
จริงๆผมมาอยากเปลี่ยนมากเลย
เป็นอะไร
คือผมอะเคยไปดู
เป็นปออันนั้นเหรอหรือปอนบ
ปออันนั้นหรืออันทะ
โอ้ย จะเปลี่ยนเป็นอะไร
<laughs> คือก่อนหน้านี้เคยไปดูแล้วเขาบอกว่าเปลี่ยนเป็นปอพัชระ
ก็ดี
แต่ว่าคือผมมารู้สึกว่าเราใช้ชื่อนี้จนคนมันจำแล้วอะถ้าไปเปลี่ยนแล้วคนจะงงหรือเปล่า
เราแค่พูดบ่อยๆ
อ๋อเหรอปอพัชระครับปอพัชระ แล้วก็
เวลาเราเรียกชื่อตัวเองเราให้เรียกปอพัชระ
อืม แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าชื่อปอ อรรณพมันก็โอเคสำหรับเราแล้วอะแต่อันนี้คือแค่หมอดูเขาแนะนำมาว่าอยากลองเปลี่ยนไหม
อ๋อเหรอ ก็เดี๋ยวพอชีวิตคนเรามักจะหันพึ่งหมอดูตอนที่เรารู้สึกทุกอย่างมันไม่โอเค
อ๋อเหรอ
ถ้าตอนนี้มันโอเคแล้วก็ใช้ไปก่อนแสดงว่ามันดีกับเราแล้วเดี๋ยว
มันยังโอเคอยู่
ข้อความในไลฟ์บอกว่าปอแพทมาแล้วดีใจจัง
พอ
พอแพทมาแล้วดีใจจัง
ดีใจไหมคะ
ดีใจครับดีใจ
คนทางบ้านเขายังดีใจอ่ะคุณดีใจไหมคะ
ดีใจครับดีใจ
ฮะปออรรณพ
ดีใจวันนี้ฉีดน้ำหอมแบบโอ้โหพรมเต็มที่เลย
แล้วลงไหมลงมนไหม ลงมนไหม
ไม่ได้ลง
ฮะให้เธอรักหัวปักหัวปั๊มไหม
<laughs> น้ำหอมมียันอยู่แล้วให้หลวงพ่อลงยันแล้ว
โอ้
เผ็ดมันส์บันเทิง